ธรรมะเป็นทาน มันจึงชนะการให้ทั้งปวงไงใครจะหยิบก็ได้โปรยลงไปแล้วเนี่ยหยิบไปเลยใครเห็นประโยชน์อันไหนก็หยิบเอาอันนั้นบางคนก็จะหยิบหลายอย่างใช่ไหม อันนี้มีประโยชน์สำหรับเขาก็หยิบอีกอันหนึ่งมีประโยชน์อีกก็เอาอีกอันนู้นก็มีประโยชน์ก็เอาอีกไอ้คนเนี้ยจะได้ทุกอย่างที่เป็นประโยชน์หมดเลย แต่ใครที่ไม่เห็นประโยชน์ของสิ่งที่อาจารย์วางไว้ให้ อันนั้นมันเป็นเรื่องของเขาเขาไม่หยิบเขาก็แค่ไม่ได้ประโยชน์จากก้อนนี้เขาจะไปแสวงหาประโยชน์จากที่อื่นก็ได้แต่ที่นี่ เขาไม่แสวงหาประโยชน์ก็เดินออกก็แค่นั้นเพราะนั้นอาจารย์จะไม่เคยกังวลใจดีซะอีกถ้าไม่เอาก็ให้คนอื่นมาเอาไปแทน จะได้เหลือไว้ให้สำหรับคนที่อื่นที่อื่นที่มีอินทรีย์เวลาไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นคนที่จะมาหยิบเอาธรรมะพุทธเจ้าไปใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะมันต้องเป็นคนมีอินทรีย์พอสมควรนะ ที่จุดๆจะเดินมาแล้วมันจะคว้าเอาสิ่งเหล่านี้ มาเป็นประโยชน์กับชีวิตตัวเองมันไม่ง่ายนะ มันเดินผ่านอะ เดินผ่านหมดแหละโอกาสที่จะหยิบอ่ะมันยากยิ่งเป็นของที่ สมมติอันนี้เป็นกิเลส โอ้วางกองเต็มไปหมดเลยทุกคนลุมล้อมมากเลยอ่ะเอ้ยมันต้องเกิดประโยชน์เหมือนเราซื้อของใช่ไหมถ้าร้านนี้คนต่อคิวเยอะๆแสดงว่ามันต้องอร่อย มันก็จะวิ่งเข้าร้านอร่อยกว่าอีร้านอร่อยกว่าอาจจะแบบไม่มีคนเพราะว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์ไม่ได้ อาจจะแบบบ้านบ้านบ้านไม่ได้ทำเป็นแบบ modern ในยุคสมัยใหม่ แต่อร่อยมากเลยนะแบบโบราณเลยนะรถเข็นเก่าๆ คำถามคือถ้าเด็กสมัยนี้ระหว่างเลือก รถเข็นชงกาแฟ กาแฟรถเข็นถุงกระดาษ กับ ร้านสตาร์บัค ถ้าเป็นวัยรุ่นอยากถ่ายคอนเทนต์จะเข้าอะไรอะสตาร์บัคอยู่แล้วใช่ป่ะ นั่นหลักการเดียวกันอินทรีย์มันไม่ได้แต่เขาได้รับของอร่อยที่สุดไหม อาจจะไม่ได้สุดแต่เพราะมันดังที่สุด ไอเนี้ยไม่ดังแต่อร่อยที่สุด อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราเดินไปอ่ะ แล้วเราเข้าใจตามหลักสัจจะความจริงว่าสิ่งที่เราต้องการหรือตั้งเจตนาเนี่ยว่าเราต้องการความอร่อย เราไม่ได้ต้องการความโด่งดังเพราะความโด่งดังมันกินไม่ได้เนาะแต่ความอร่อยเนี่ยเพราะเราต้องการเจตนาเราคืออร่อยไงเราต้องการความอร่อยอร่อยเราต้องเลือกร้านอร่อยไม่ใช่เลือกร้านดังมันสร้างเหตุผิดเห็นป่ะคนที่รู้ จะต้องเป็นคนที่อีมีอินทรีย์บารมีสร้างเหตุปัจจัยกับของอร่อยมา ถ้าเขาไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยของอร่อยมาเขาจะเข้าหาร้านดัง เพราะเขาสร้างเหตุปัจจัยด้วยการไปรับผลจากการกระทำทางฝ่ายดังไม่ได้ฝ่ายอร่อย คำถามคือเขาจะสำเร็จเจตนาเขาได้ไหม ไม่ได้แต่เขาจะหลอกตัวเองเออมันดังจังเลยแต่กินไปอร่อยไหมไม่อร่อยแต่เขาได้ถ่ายคอนเทนต์ลงกระแสทำให้โอ้อวดกิเลสตัณหาตัวเองได้แต่ถามว่าตอบสนองต่อความอร่อยของตัวเองได้ไหมไม่ได้แต่นั้นนักปฏิบัติธรรมเวลาเราปฏิบัติธรรมเราต้องตอบสนองต่อเจตนาของตนเอง เจตนาของเราในการปฏิบัติเรามีเจตนาอะไรอะเจตนาเพื่อความพ้นทุกข์ดังนั้นทุกอย่างที่เราเดินเข้าหาต้องเดินเข้าหาร้านที่สร้างเหตุปัจจัยให้เราเดินไปสู่ความพ้นทุกข์ ไม่ใช่ไปเพิ่มความทุกข์แล้วตอบสนองต่อการแก้ปัญหาในความทุกข์ของชีวิตเราไม่ได้ คำถามคือนักปฏิบัติธรรมทุกคนมีเจตนาในการบรรลุธรรม แต่เหตุปัจจัยในการใช้ชีวิตอะเดินเข้าหาสิ่งที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยพ้นจากความทุกข์หรือยัง บาง